สวัสดีครับ นิคม ออนทัวร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในเช้าวันพฤหัสนะครับ มาแต่นาก็เลยมาดูน้ำส่างโบราณนะครับ อยู่ท้ายบ้านนะครับ ท้ายหมู่บ้าน มันเป็น เรียกว่าเป็นบ่อน้ำที่เก่าแก่มากกว่า 50-60 ปี เราไปดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ ส่างแซงส่างกอก แต่เพิ่นสิเอิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เห็นอยู่แถว สปป.ลาวแล้ว แถวเฮาก็น้อยลงนะครับเนาะ เรามาดูว่ามีน้ำไหมนะครับ โอ้
มีอยู่จ้ะ
โอ้ เพิ่นคือสิบ่ได้ใช้กันล่ะครับนี่ น้ำมันขุ่น
มันเป็นเหมือนน้ำมันเลยอะ
มันไม่ได้ใช้แล้วนี่ เพิ่นซื้อน้ำกินกันเบิดแล้ว ปีก่อนที่ผมมาอยู่บ้านนะ ก็ยังมีคนที่ตักไปใช้ไปดื่มอยู่นะครับนี่ ชาวบ้านที่เขายังใช้อยู่ ตอนนี้ไม่มีคนใช้มั่งนี่ เพราะว่าต้องซื้อน้ำกินหมดแล้วนี่
ไม่ คิดว่าตักให้วัวอย่างเดียว
ที่ให้ตักให้วัว เออ ตักให้วัวนี่ ไม้คันกอครับนี่ นี่นะครับ แต่ก่อนเมื่อยุค 30-40 ปีต้องมารอน้ำนะครับ ฤดูนี้นะครับ ฤดูแล้งนี่ เดือน 4 เดือน 5 ต้องมานอนถ่าน้ำนะครับ ตี 1 ตี 2 หรือว่า 3-4 ทุ่ม บ่มีน้ำใช้น้ำสอยเนาะ ชีวิตคนสมัยแต่กี้คือลำบากนะครับ นี่ก็มาเห็นแบบของอิหยังก็ของมีคุณค่าสำหรับเลี้ยงชาวบ้านสมัยแต่กี้นะ เรียกว่าเป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงชาวบ้านมาในยุคหนึ่งนะครับนี่ เลี้ยงทั้งคนเกือบทั้งหมู่บ้าน มันมีสองหม่องนะครับ หม่องนี้ หม่องนี้เป็นหม่องอีกหม่องหนึ่ง ที่นี่เพิ่นเอิ้นส่างหยัง ส่าง มันจะมีส่างกุบกกับส่างอะไรนี่ ส่าง เอิ้นจำบ่ได้ครับ มันหลายปีนะ แต่คนแก่น่าจะรู้นะครับ นี่ครับ น้ำส่างโบราณ โดยใช้งบนะครับ ของชาวบ้านที่มาขุดกันเอง ใช้กันเองนะครับนี่ เป็นบรรยากาศเรื่องราววิถีเก่าๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าคน 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย คนเมื่อยุคก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตด้วยความอะไรนะ วิริยะอุตสาหะ ของอยู่ของกินก็หาอยู่แบบลำบากนะครับๆ
เคยเห็นแต่ตอนเด็ก
เคยเห็นแต่ตอนเด็ก มีบ่ สระแก้วมีอยู่บ่
มี เขาก็ไปตักแบบนี้แหละ
โอ้ แสดงว่าคล้ายๆกันเนาะ โอ้
ตอนยังเรียนหนังสือน้อยๆอยู่นะ เคยไปหาบอยู่
เป็นน้ำส่างเก่านี่ครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก่อนผู้บ่าวผู้สาวก็มาอาบน้ำส่างนี่แล้ว ยามกลาง ตอนค่ำนะครับ เอาสบู่ยาสระผมมาอาบกันนี่ ต้องหาบไปนะครับ หาบไปบนถนนตรงนู้นนะครับ หรือไม่ก็มีใครก็มีตุ่มใส่รถเข็นมานะครับนี่ วิถีเก่าๆบ้านเรานะครับ มาถ่ายทอดบรรยากาศนะครับนี่ ถึงอดีตอดีตนะ ที่มันจะเลือนลางหายไปนะครับ เลยมาเก็บ โอ้ แม่ใหญ่แล้วนั่งโส่งหญ้าหวายบ่นั่น เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อันนี้เพิ่นหาจิ้งหรีดบ่นี่ครับนี่ คือโอ้ เพิ่นขุดหญ้านี่ นี่ขุดหญ้า ช่วงนี้ที่บ้านผมนะครับ กลางคืนประมาณทุ่มกว่าๆ เขาจะมาส่องจิ้งหรีดกันนะครับนี่ มันอยู่ในนาแบบนี้แหละครับ โอ้ ว่าแต่ผู้ใด เฮ็ดหยังอีกนี่ โอ้ มาเบิ่งน้ำส่างครับ มาเบิ่งน้ำส่าง โอ้ คือขยันแต่มา ผมมาถ่ายทำเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็มาเห็นโสกหญ้านี่ ฤดูนี้แหละ มารอบนี้ก็เลยเห็นอีกอยู่นี่ คนขยัน โอ้ นะครับ มาโสก มาเอาหญ้า หัวหญ้าหวายออก อู้ เอายามนี่ตัวมันดีเนาะเพิ่นว่า ยามนี่มันสิบ่มียามนั่นเพิ่นว่า บ่มียามไถ นี่คือความขยันนะครับ นี่ประมาณ 9 โมงแล้วยังบ่ทันได้เข้าบ้านอยู่
เพิ่งจะออกมา
บ่ เนี่ยกินข้าวแล้วก็ออกมาบ่นี่ เอา
ต่อยดากบักตะเกียบให้น้อง บักเงกมันเอามาแล้ว
บ่
มื้อนี้บ่ได้ต่อย
เลี้ยงงัวอยู่บ่
บ่ งัวเอื้อยขายเบิด
บ่ เราโสกไปเฮ็ดหยังนี่
ส่งให้เงก
บ่ เงกอยู่ไส
อยู่บ้านหนองแมว ตำบลโดด
มันเพิ่นได้เมียอยู่หั่นบ่ ห้วย ว่าแต่อยู่ใกล้ โอ้
สั่งดากตะเกียบให้น้อง มื้อนี้บ่ทันเอามา
สั่งหยังเกาะ
ดากตะเกียบ
ก้นกระเจี๊ยบ โอ้ เอาไปเฮ็ดหยัง
เขาไปขายโล 170
โอ้ ปลูกแล้วก็ขายแม่นบ่ นี่เด้อครับ สับ
ตากเอานวล
สับหญ้าหวายเด้อครับนี่ โอ้ สับยามนี้เพิ่นว่ามันสิดับเพิ่นว่า ได้ยินอาจารย์สงกาเว้าอยู่ นี่ครับหญ้าหวาย มันเป็นอันนี้ มันเป็นแบบว่าฮากมันขาวๆอะนะ มันลึกแฮงเด้ ครับ นี่หญ้าหวาย นั่นเพิ่นโสกออก ผู้ขยันเนาะ นี่บ่ต้องสิ
เอื้อยขุดนี่นั่นเจ้าว่าดับ
ครับ ปีนั้นได้ที่ผมมาเห็นน่ะ ผมก็มาถ่ายน้ำส่างแล้ว 3 ปี เพราะว่ามีคนใส่บ่ บัดนี้บ่มีคนใส่เด้เนาะ
มีอยู่
บ่ เพิ่นใส่อันตักไปใส่อยู่บ่ โอ้ แล้วนี่ส่างนี่เพิ่นเอิ้นส่างหยังเอ่ย
เขาเอิ้นส่างก๊อก
บ่ ส่างชื่อมันไม่มีบ่ สมัยตะกี้เพิ่นเอิ้นกันนะ
ส่างก๊อกกันละ
อันนี้ส่างก๊อก แต่ว่าบ่มีคือส่างอะล่าง ส่างกุบกสิบ่แม่นแม่นบ่
แบบเดียวนั่นล่ะ
แต่ว่าบ่มีชื่อบ่
บ่
โอ้ แต่ว่าผมเห็นแต่ส่างอะล่างกับส่างก๊อก ไอ้ส่างกุบกแต่กี้ แต่ว่าตัวนี้บ่มีชื่อ ที่ว่าเพิ่นเว้ากันน่ะนะ คนเฒ่าเพิ่นเว้ากัน เคยมาถ่าน้ำบ่แต่สมัยตะกี้
เคยอยู่แล้ว
บ่
เดี๋ยวนี้บ่ได้
อาการแคระแกร็น
เดี๋ยวนี้ก็รถเขามาส่งฮอดเฮือน
สร้างความต้านทานต่อเชื้อราหรือเชื้อโรค
เข้าไปนวดเลยเนาะ
ในดิน
อันยังอยู่
เกิดอาการรากเน่า
โอ้ ครับ เพิ่นขยันจนว่า
ในวิธี
สุดยอดเลย
ก็จะเป็นการ
เมืองที่คนขยันแฮง ออกพวมออกมาครับ แล้วก็มาโสกหญ้าจังซี่เด้อ จังคืนได้ไต่จิ้งหรีดบ่
นะครับ ในจาวปลวกก็จะมีจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ
ได้บ่ล่ะ
ที่เป็นประโยชน์อยู่ด้วยกันก็คือ
ครับ มาแต่นาก็เลยลวงมาเบิ่ง ว่าบ่ได้เห็นโดนแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนะ ผู้ทางไกลเพิ่นบ่ได้ทันได้เบิ่งคลิปเก่าๆ ก็เลยเห็นมาเบิ่งวิถีเก่า ขอบคุณครับเอื้อย ไปก่อนเด้อ
จาวปลวกนั่น